วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้วิธีการทำใจเบากันค่ะ โดยการที่ปลดปล่อยพลังงานออกนะคะ หลายคนเนี่ยจะเจอปัญหาเจอเหตุการณ์ต่างๆ แล้วแบกรับเอาไว้ก็คือรู้จักที่จะรับ แต่ไม่รู้จักที่จะปล่อย การที่เราเนี่ยรับอย่างเดียว มันเท่ากับเป็นการสะสมขยะทางใจของเรา และถ้าเราเนี่ยสะสมไว้นานๆ เราจะเกิดอะไรบ้าง ความเครียดโรคร้ายต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้เทคนิคที่ธัญจะพูดถึงนะคะ เรียกว่าเทคนิคการทำ EFT EFT เนี่ยก็คือหน่วยงานองค์กรหนึ่งแหละที่เขามีการวิจัยแล้ว โดยเป็นเทคนิคเนี้ยที่นำมาทำเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคที่นำมาจาก เส้นลมปราณของประเทศจีนนะคะ ในเส้นลมปราณแต่ละจุดเนี่ยคือจะเป็นจุดที่พลังงานสำคัญเนี่ยไหลผ่าน เนาะ โดยมีจุดไหนบ้างแบบไหนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวบอกก่อนว่า EFT เนี่ยมันมาจากคำว่า Emotional Freedom Technique มันจะมีจุดทั้งหมด 9 จุด จุดที่ 1 เลยค่ะ คือจุดบริเวณตรงช่วงนี้ เราสามารถแตะได้ทั้ง 2 จุด และจุดที่ 2 เลยนะคะ จุดบริเวณช่วงนี้ ช่วงระหว่างเนี่ยกลางคิ้ว จุดที่ 3 เลยค่ะ บริเวณขมับ จุดที่ 4 เลยค่ะ ใต้ตา จุดที่ 5 เลยคือใต้จมูก จุดที่ 6 เลยค่ะ ใต้ปาก จุดที่ 7 บริเวณใต้ไหปลาร้า จุดที่ 8 ใต้วงแขน จุดที่ 9 เลยก็คือ จุด จักระที่ 7 ซึ่งทุกจุดนะคะ เวลาที่เราแตะอย่างนี้จะเป็นการกระตุ้นพลังงาน วิธีการที่ทำและได้ผล หนึ่งเลยเราจะต้องเตรียมบท self talk ไว้ วันนี้ถ้าเราเจอเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราอาจจะไม่พอใจหรือรู้สึกไม่โอเค เราก็เขียนไว้ว่าขอบคุณปัญหาต่างๆ ที่ทำให้ฉันเก่งขึ้น ขอบคุณปัญหาเนี้ยที่ทำให้ สองมือของฉันเนี่ยฝ่าฟันปัญหามาได้ คือเตรียมไว้หมดเลยบท self talk ทั้ง 9 บท และหลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำ EFT ให้เข้าสู่สมาธิ วิธีการเข้าสู่สมาธิ สมาธิก็คือการที่เรากำหนดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็กำหนดโดยการใช้ลมหายใจ อาจจะเป็น 444 หรือ 888 444 คืออะไร สูดลมหายใจเข้า 4 วิ ค้างลมหายใจไว้ 4 วิ แล้วปล่อยออก 8 วินาที หรือ 888 ก็ได้ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะที่คลิปหน้าการทำ EFT ค่ะ